พาคุณแม่มาลองราเมนนะฮะที่ซุปเป็นเนื้อใช่ไหม
ใช
ให้ลูกได้กินน้ำซุปร้อนๆหน่อย
่
โอ้ย เอาไปลุยดีกว่า
นี่เขาบอกว่าเป็น
ครับ
only ramen restaurant in Tokyo นะ ที่มีน้ำซุปแบบนี้
ใช่ เป็นซุปกระดูกเนื้อนะฮะ นี่ไง เนื้อแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเราไปลุยดีกว่า เฮ้ยนานๆเจอแบบนี้ที ลูกต้องกินเนื้อสิ เข้าไปเลย แล้วก็ที่ตู้เขาจะบอกเลยนะฮะว่า no pork no pork คือ
Beef only นะ
beef only นะฮะ เอาสายเนื้อแบบเรา
อ่ะสายเนื้อ ซุปเนื้อ
จัดดีกว่ามา มาลุยกัน
ซุปเนื้อมันฉ่ำใช่ไหม
เด็ดเลย เรานี่ออกนอกเมืองไทยแล้ว กินเนื้อได้เลยให้รัก กระดูก เส้นลงไปแล้วฮะ นี่เรียงเส้นนะชามแรกมาแล้วฮะ อันนี้ ราเมนเนื้อของเรา thank you อ่า นี่ของวดีมาให้เมีย อ้าวลุยเลยที่รัก โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ ราเมนเนื้อ มา นี่ ให้ลูกซ้อมกินเนื้อหน่อย อันนี้เป็นซอยนะฮะ เป็นซอยซุป อ่าชิม
ไม่ได้กินเนื้อมานานอะ
อืม อร่อยแน่นอน
ซุปเนื้อจะเป็นยังไง
อร่อยไหม
อืมก็ซุปเนื้อแบบซุปเนื้อจริงๆจริงๆเลยอ่ะ
เนื้อจริงๆ หอมมาก หอมมันเนื้อมาก และนี่ โอ้โห
อันนี้เป็นเนื้อเหรอ
ดูดูดูเส้นเนื้อเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวดูเส้นก่อน
ร้านนี้เนื้อ
โอ้โห แล้วความร้อนนะคะ ไม่ยิ่งหย่อนกว่าใคร
ความร้อนความรักสูสีเลยตอนนี้
โอ้โหจ้ะ
อืมฟัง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 
รักลูกหรือรักเมียกว่ากัน
รักเมียครับ อ่ะ ลุยให้ที่รัก เส้นเป็นไงบ้าง
อืม firm แบบที่เราชอบนะ
firm ใช่ไหมเออ เป็นราเมนที่แบบน่ากินมากเลยเอาจริง
โอป้าบอกว่าหอมมันเนื้อมาก
หอมสุดๆ เฮ้ยแต่ราราเมนเนื้อนะแบบ ดูดิ
เนื้อจริงๆอ่ะ
แล้วดู ดูความเอ็นเนื้อ
แบบเนื้อ
อือหื
เน
อื้
อจริงๆเลย
เนื้อแบบแทบกรี๊ดอ่ะลุยฮะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวนะ
อืม
หนึ่งเดียวในโตเกียวที่เป็นซุปเนื้อ
อืม
แต่ในยุโรปกับในอเมริกาเขาฮิตกัน
อร่อย ชอบมากอะไรแบบนี้
เพราะปกติ
ดูน้ำ
ที่โตเกียวจะเป็นซุปหมูไหม
อืม ใช่ ใส่น้ำมันพริกด้วยอันนี้
อืม
อร่อยมาก โห
สายเนื้อจะชอบใช่ไหมอย่างนี้
เข้มข้น
เข้มข้นจริงอ่ะ
สุดๆ อืม ลุยฮะ
อันนี้เราสั่งมาเป็น อันนั้นเป็นมิโซะเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็น soy sauce นะคะ แล้วก็มีอีกซุปหนึ่งก็คือเป็นซอส
แล้วอันเนี้ย วันหนึ่งมีแค่ยี่สิบที่เท่านั้นนะฮะ อื้อหือมาจ้วงกันให้ทัน
แล้วเส้นเหมือนไง
ดูเส้น firm มาก
firm แบบที่เธอชอบ
firm แบบโคตรได้ได้ feel อะ อนุญาต อืม
อืม <laughs>
อร่อยมากเลย
ที่ร้านเขาน่ารักด้วย
อืม
แล้วอันนี้ก็จะเป็นไข่แบบเยิ้ม
แล้วไข่สุกกำลังดี อืม โคตรเลิศเลย แจ๋วเลยครับ อืม หลังจากได้เมียกินไปแล้วว่า เลยเต็มที่
ๆลุยเลยค่ะคุณ เพราะว่าเนื้อมาก
เส้นคือดีมากนะ firm
ๆปกติเราจะเจอแต่ซุปกระดูกหมูเนาะ
อืม
อันนี้คือกระดูกเนื้อ
อืม อืม
อ่ะลอง
มา ลองเนื้อมั่ง
อันนี้ลองเป็นแบบ ซอยซอส
ใช่ ชิมจริงเชงก่อนชิมน้ำก่อน
เออต้องจิ้มน้ำเปล่าๆก่อน เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันพริก
โห
เนื้อไหม
หอมมากเนื้อหอมมาก
เนื้อแบบเนื้อ
มันได้ให้ให้คนละ feeling อ่ะแต่อร่อยทั้งคู่เลย ดีครับ
แต่เส้นเดียวกันนะคะ โหถ้าใครใส่เนื้ออยากให้มาลองเลยอ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องเติม พอเติมพอเติมอันนี้น้ำมันพริกลงไปแล้วรสชาติมันเผ็ดขึ้นเหรอ
น้ำมันพริก ใช่ มันหอมขึ้นเยอะ น้ำมันพริกนี่แบบ
อ๋อแล้วเขาก็มีซุปที่เป็นเซซามิด้วยนะ
อ่าเผื่อใครชอบ โอ้โหน้ำมันพริกดีมากอย่างหอมเลย มาลุยครับ
เออว่าดีเป็นคนโชคดีนะที่ไม่กินเนื้อแต่ว่าเนื้อคือหอมมาก
อืม
ผมเขาบอกว่าถ้าใครไม่กินเนื้อจะรู้สึกว่ามันไม่หอมใช่ไหมแต่ว่าเนื้อหอมมากค่ะทุกคน
อือหือ
เออแล้วเธอยังไม่ได้กินเนื้อเลยนี่คือเนื้อนะ
อืม นี่เนื้อฮะ
วากิว
โอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นมา
โอ้โห
อย่างแหลม ลุยดีกว่าครับ อือหือ
เนื้อเป็นไงนุ่มไหม
ดีมากนุ่มมากโคตรนุ่ม
นุ่มมาก
ร้านนี้ชื่ออะไรนะครับ
One Dragon Tantan
โอเคมันก็สุดยอดมาก
แต่ใน map มันจะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าพิมพ์ไปเลยว่า
อืม
One Dragon Tantan มันก็จะขึ้นเหมือนกัน